ตื้นตันแล้วก็รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกด้วยมีความมีความรู้สึกโล่งใจเพราะว่าอันนี้มันเป็นปัจจัย,นนออยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆที่เหลือแบบในโชว์ย่มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้เลแล้วพอมันเป็นความกลัวมันได้ผ่านไปแล้วมันมันโล่งใจแล้วมันดีใจแล้วก็คือมันยังมีความไม่ค่อยเชื่ออยู่ว่าแบบจริงเหรอวะจริงเหรอวะจ๋งกว่าจ๋งกว่าจะไปยือยนอยู่บนเวทีเชื่อว่าแบบมันเกิขึ้น เราเจอกันคือยังกลัวๆตอนนั้นเจอกันเลยยังกลัวๆอยู่เนอะแบบเอ๊มจะเป็นยังไงนะว,วันขายอะไรเงี้ยแต่พอขายหมดภายใน2ชั่วโมงเราก็รู้สึกดีใจโล่งใจก็ไม่อยากจะเชื่อแบบเอมอมันมันเป็นสิ่งๆๆที่เกิดขึ้นจริงจริงก่อนก่อนวันที่จะเปิดให้เปิดขายมาลุ้นขนาดไหนลุ้นมากค่ะขนาดที่แบบขนาดที่ขายเองก็ลุ้นมากๆเหมือนแบบตอนที่สิบโมงปุ๊บก็คลิกเข้าไปในแอปเพื่อดูว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงซึ่งพอมองไปปตัวมันเต็มอ่ะ เราก็ตกใจว่าแบบทำไมมันเต็มแบบเหมือนในหัวยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนเข้ามาซื้อเยอะจริงๆอะแล้วมันก so ็ม no. ันก็ตกใจว่าแบบะอย่าบอกนะว่าแบบขายได้เร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าจะขายหมดตั้งแต่วันแรกแล้วก็ให้พี่ทีมมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเตรียมไว้เลยว่าแบบจะมาร์เก็ตติ้งต่อยังไงให้กระตุ้นยอดขายหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหใช่แล้วก็เลยแข่งกัน ที่แล้วที่เราจะไปมูนใช่ไหมคะไม่ได้มูนก่อนยังไม่ได้ได้ดูมูนหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างค่ะใช่ได้ดูแฟนๆมีหน้าหล่อมากได้รับ DM ทุกๆวันแต่เป็นแบรเดียงินคนเงนไปคอยแบบมาให้กำลังใจว่าแบบทุกการคอนเสิร์ตนะทุกวันเลยจะมีโอกาสเพิ่มรอบไหมคะเพิ่มรอบไม่มีไม่น่าจะท่อนทันแล้วใช่็คือรอบเดียวรอบเดียวเลยใครที่ไม่ได้บอกอะไรเลยเราต้องถามว่าเสียใจเลยดานแก หลายๆ meantime, คนใส่ได้ตอนมีความพร้อมความร้อมความร้องใช่ไหมคะก็การซ้อมอย right ่งตั้งใจมาวันนี้อาจจะดูไม่ออกแต่ทีมีล้วปากแตะเพราะไม่ฝกปากมาซ้อมแล้วก็ตั้งใจมากตั้งใจชินายุไกวในนะคะตีกอดค่ะก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบมีคอยเล่าให้ฟังนิดหน่อยว่าเอ้ยซีรีส์จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีความสปอยให้เขาฟังว่าเขาคิดเห็นยังไงอะไรเขาจะเป็นนงในแทน ไม่ค่ะหน้าที่ของเขาคือเป็นแฟนอยู่ข้างล่างเป็นที่ยังไมปแดนที่นั่งมีเขาล็อกเราไว้แล้วค่ะเราแยะว่าพี่แฟนเป็นพี่หนูไม่แน่ใจใช่ค่ะพี่มอนิฟิงใดๆลิสต์เป็จหมดแล้วเป็นหมดแล้วค่ะตั้อยู่ในตอนนี้อยู่ในช่วงสองค่ะใช่สปอยหน่อยมันจะมีอวไรพิเศษเนี่ยเซอร์ไพรส์ไฮไลท์สปอยเหรอก็จะมีแขกเราเชิญ ก็จะมีเพลงเพราะหลายแบบแล้วก็จะมีได้เห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดเยอะแยะมากมายอย่างที่ผ่านมาเคยเห็นมีเวลาเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตท่ไหนหรือแต่ในความแซ่บความเปรี้ยวในคอนเสิร์ตตัวเองจะมีอะไรแบบนั้นไหมสามารถเห็นสิ่งที่เอ็กซ์เ c คได้แล้วก็สามารถสิ่งที่ไม่เห็นในสิ่งที่ไม่เอ็กซ์เ c คด้วยก็จะมีแบบจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาคอนเสิร์ตเราก็ไปเไปเล่นตามร้านย่างคือแบบสติวัลอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบอาดันตีเลย แต่ครั้งนี้เรามาด้วยโปรดักชัทนที่มันแบบห่อเราไปด้วยโปรดักชันมีจอมีอะไรอย่างเงี้ยที่น่าจะประการตาตระการใจเข้ามาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนตอนนี้ต้องแรงตัวเองอะไรแบบไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้อะไรก็ตอนแรกก็กังวลว่าจะเป็นโควิดแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ช่องที่เราเป็นไปแล้วตอน,น เดี๋ยโอเคจบไปหนึ่งอย่างอะไรแล้วก็ส่วนร่างกายอย่างอื่นแล้วก็พยายามกินดีพยายามมาให้พอแล้วก็ก็ซ้อมเต็มที่แหละแต่ก็แต่ก็ต้องมีเวลาให้เผื่อนนอนด้วยแล้วก็ออกกำลังกายอย่างไรควช่วงก่อนคอนเสิร์ตใหญ่จะมีการลดลดกลังงานกลางคืนอะไรอย่าี้ค่ะโอ๋อลดกำลังงานาลางคืนเหรอคะใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างวันนี้ก็คือเป็นวันยกเว้นเป็นวันเยาวเว้นแต่ว่าวันอื่นๆก็คือไม่ไม่มีคอนเสิร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะยี่สิบสี่เจอกันยี่สิบสี่เจอกันซันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะกับยูเปอร์เลิฟมีคอนเสิร์ตค่ะถามถึงเรื่องข่าวคู่รักเงียบตอบไปแล้วแหละแต่ว่ายี่สิบสีค่ะที่ออกเดี่ยวคนที่ต้องออกมาโพยูนิฟอร์มเองเนาะคือคู่รักเลิกเงียบเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายๆครั้งที่เขาจะมีข่าวว่าคู่รักเลิกเงียบมันจะมีชื่อมีก้าวหอมมาตลอด เลยว,วิก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราสองคนไหวมากนะไง <laughs> ค่ะทุคนทุกคนถึงบอกว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคนเดาวว่าเป็นวีกับเก้าอ่ะยายก็โทรมาเช็คว่าเลิกกันเปล่าแล้ว,วี่ก็บอกไปแล้ววีไ,ได้เลิกแล้วกันวี เขาก็โทรมาทุกวันเป็นเวลาทุกย์นึ่งเราไม่เชื่อเราจริงๆเพราะว่าเขาเป็นยังไม่ตายเป็นเขาเป็นยังอยู่คะเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราบอกไปเลยเพื่อนี่ยายอ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องโทรมาเพราะว่าถ้าเขาบอกไปยายก็ไม่เชื่อก็เลยรู้สึกว่างั้นโพสต์ไปเลยให้ร e> <Yes> ู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราใช่แล้วก่อนนี้ยายเชื่อยังไงเชื่อตลบยายก็โทรมาอยู่ดีค่ะแต่ยาย ก็สบายใจค่ะใช่ยายแล้วก็มากค่ะยายเชื่อนักข่าวมากกว่าพี่มีใช่ค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วบอกไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ยังบอกว่าเรลิกหรือเปล่าเลิกหรือเปล่าเป็นเวลาที่หนึ่งอยู่ยายเป็นคนติดตามข่าวเสมอใช่วันนี้คืนดีก็จะมีแบบได้ดูคลิปยูทูปอะไรสักอย่างมาแล้วก็พอมาบอกว่าทำไมแต่งตัวอย่างนั้นแล้วหนูก็ถามว่า ตอนไหนคลิปไหนก็ไม่รู้ด้วยซึ่งอาจจะเป็นคลิปที่เก่ามากๆเลยนะคะก็ค่ะประมาณนี้แสดงว่าเขาเชียร์พวกเราของเรามากๆทุกอย่างเลยเพราะอ็นดูเขาอินดูมากๆตอนนี้คือยังหวานดีแฮปปี้ดีขันไม่มีปัญหาต่อไปถ้าต้องไปอีกนี่ก็เลิกแบบเอาจริงหนูรู้สึกว่าตัดหนูออกไปจากทวิก่อนได้นะเพราะหนูว่าหนูไม่น่าจะเร็วๆนี้ไม่น่าจะเลิกเร็วๆนี้แต่ว่าถ้าเลิกเดี๋ยวก็คงรู้เองแหละแถ้าเลิกก็คุณมี ไม่รู้ว่าไม่เงี้ยไหมแต่ว่าน่าจะรู้เองแหละแล้วก็ต้องชิมได้แหละว่าพวกหนูไปลงรูปคู่กันใช,ใชค่ค่ะก็ก็ถ้ามีโอกาสตอนนี้คุณมันไม่ได้ไปไหนเมันก็ไม่ไมีรูปถ่ายเพิมแล้วก็ไม่รู้จะลงทำไมค่ยังหวานอยู่ยังหวาน,นอยู่ค่ะ,คะ